น้องคะแป๊บนึงเนาะคำตอบมันไม่ตรงค่ะน้องเดี๋ยวพี่ขอเช็คคำตอบแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คคำตอบข้อนี้แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเราลองมาทำอีกข้อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คคำตอบแป๊บนึงเนาะคำตอบไม่ตรงกันนะคะ เดี๋ยวข้อนี้ค้างไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ขอเช็คคำตอบแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำข้อนี้เนาะน้องดูตัวอย่างข้อที่28นะคะ ลองทำดูนะเดี๋ยวพี่ให้อีกข้อนี้ข้อหนึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะไปเรื่องต่อไปเลยเนาะ ตัวอย่างข้อ28นะคะ integrate dx ส่วน x กำลังสองบวก 3x ลบ4อันนี้ทำยังไง อ่ะขั้นแรกเลยพิจารณาที่1ส่วน x กำลัง2บวก 3x ลบ4อ่ะ แยกออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่คะแยกออกไป2วงเล็บเลย x อ่ะ ได้ละได้ละได้นี้ละปุ๊บ เราแยกออกเป็น a ส่วน ใช่ป่ะ พอแยกแบบนี้แล้ว แยกแบบนี้แล้วปุ๊บ ทำไงต่อทำไงต่อหาอะไรหาอะไร หา a กับ b เนาะ โดยเอา ตัวนี้คูณตลอดใช่ไหม คูณปุ๊บก็จะเหลือ1เท่ากับ a ก็จะเหลือ x ลบ1บวก b x บวก4ใช่ปะ อ่ะก็แทนค่า x เท่ากับ1ในสมการเนาะก็เป็น1เท่ากับตรงนี้เป็น x เท่ากับ1คือ0บวก b 5b ใช่ไหมคะ เห็นปะ อ่ะ 5b b เท่ากับ1ส่วน5อ่ะ จะเสร็จไหมเสร็จไหม ต่อไปพี่แทนค่า x เท่ากับ x เท่ากับเท่าไหร่ พี่แทนค่า x เท่ากับลบ4เนาะ x เท่ากับลบ4ตรง a จะเป็นเท่าไหร่คะ a จะเป็นลบ 5a ใช่ป่ะ ตรง b ก็เป็น0 a เท่ากับลบ1ส่วน5พอได้ a กับ b ปุ๊บก็จะเป็น1ส่วน x กำลัง2บวก 3x ลบ4 อ่ะ integrate a คือ ลบ1ส่วน5วงเล็บ x บวก4 dx บวก integrate 1ส่วน5 x ลบ1 dx อ่ะ พอได้ตรงนี้ปุ๊บ ก็จัดรูปการ integrate ใหม่ ดึงลบ1ส่วน5ออกมาเนาะ1ส่วน x บวก4 dx บวก integrate ดึง1ส่วน5ออกมาก่อนนะคะ1ส่วน x ลบ1 dx อ่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ น้อง integrate ได้ไหม ได้ไหมคะ ก็เป็นเท่ากับลบ1ส่วน5 integrate 1ส่วน x บวก4ได้เท่าไหร่คะ ln absolute x บวก4ใช่ป่ะ บวก1ส่วน5 ln absolute x ลบ1บวก4จัดรูปใหม่จากสมบัติของ ln เนาะก็เป็น ดึง1ส่วน5ออกมาเนาะ ln absolute x ลบ1ลบด้วย ln absolute x บวก4ใช่ป่ะ กับ1ส่วน5 ln absolute x ลบ1ส่วนด้วย ln absolute x บวก4ใช่ป่ะ แต่ถ้าน้องคนไหนไม่แม่นเรื่องสมบัติของ ln ก็ค้างไว้ที่แค่ตรงนี้ก็ได้เนาะ ค้างไว้แค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ จดเสร็จหรือยังคะ เสร็จยัง เดี๋ยวพี่ขึ้นเรื่องต่อไปเลยนะคะ จดเสร็จยังคะ เสร็จยัง เสร็จแล้วพี่ขึ้นเรื่องต่อไปนะ อาจารย์สอนหรือยังคะเรื่องการอินทิกรัลไม่ตรงแบบ สอนยังคะ สอนยัง นิดหน่อยอ่ะ วิศวะอาจารย์สอนหรือยังคะ อ่ะเรื่อง อินทิกรัล ไม่ตรงแบบ น้องรู้ไหมเป็นรูปแบบไหน ที่มันมี infinity ด้วยอ่ะ integrate แบบว่าบังคับ infinity อ่ะขอบเขตของ infinity อ่ะ หรือไม่ก็ขอบเขตของตัวเลขจนถึง infinity ไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้คืออินทิกรัลไม่ตรงแบบ อย่างเช่น integrate 1ส่วน x โดยที่1ถึง infinity อย่างเงี้ยค่ะเนาะ หรือไม่ก็ integrate e กำลัง x dx ตั้งแต่ลบ infinity ถึง0หรืออีกอันนึงคือ ลบ infinity e กำลัง x dx อันนี้คือตัวอย่างนะคะอินทิกรัลไม่ตรงแบบ ส่วนน้องที่มีชีตแล้วเปิดไปเรื่องสุดท้ายเลยค่ะ อินทิกรัลไม่ตรงแบบมีทั้งหมด3ชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชนิดที่1ชนิดที่1มีทั้งหมด3กรณีด้วยกันเนาะ กรณีแรกคือ อันนี้เป็นสูตรนะคะ อ่ะ เท่ากับ ลิมิต L เข้าใกล้ infinity integrate fx dx ตั้งแต่ a ถึง L อ่ะ อันนี้คือสูตรเนาะ สูตร น้องๆอาจจะงงว่ารูปแบบในโจทย์มันเป็นแบบไหน เช่น integrate 1 ถึง infinity 1 ส่วน dx เอ้ย1ส่วน x กำลังสอง dx อ่ะ เช่นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองทำตัวอย่างดีกว่าเนาะ น้องจะได้เข้าใจไปด้วย อ่ะ ตัวอย่างน้องเปิดไปที่ตัวอย่างที่3เลยค่ะ ตัวอย่างที่3เนาะ อ่ะ จาก integrate dx ส่วน x ln กำลังสอง x โดยที่ขอบเขตคือ e ถึง infinity อ่ะ เรามา integrate ตัวนี้ก่อนเลย x ln กำลังสอง x เราอย่าเพิ่งไปสนใจนี้เนาะ เรามา integrate อันนี้ก่อนเลย integrate อันนี้ได้เท่าไหร่คะ?